สวัสดีครับวันนี้พาเป็นเมนู ปลานึ่งสมุนไพรนะครับ ปลานิลนึ่งสมุนไพรวันนี้นี่คือปลาครับ นี่คือสมุนไพรของเราสมุนไพรครับ สมุนไพรที่ใส่เครื่องปั้นไว้ครับ สมุนไพรมีข่า ตะไคร้กระเทียมนะครับ ครับ ผงรสครับรสดีครับนี่คือรสดีก่อน พระเยซูใส่พระเยซูใส่ไปแล้วพระเยซู ซอสหอยก็ใส่ไปแล้วครับ นี่เป็น น้ำกระเทียมดองนะครับ นี่น้ำกระเทียมดอง คนคนมันเข้ากันครับคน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 โคเล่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 มันเข้ากันนะครับ สมุนไพรเฮา นี่สมุนไพรเฮา โรยโรยลงไปครับโรยลงไป ลงไปครับใส่หางนะครับใส่หางนะครับหางบ่ใส่บ่ครับ ปลา นึ่งสมุนไพรนี่ครับนี่โรยสมุนไพรไว้แล้วเรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่ทำการนึ่งนะครับต้องรอสักแป๊บนึงนะครับ นี่ครับปลานิลครับนึ่งสมุนไพรนะครับเมนูนี้เสร็จเรียบร้อยครับ